JOOKKUI Channel ภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับจุ๊กกุ่ยพาเที่ยวครับผม วันนี้เรายังอยู่กันที่ญี่ปุ่นนะครับ นาโกย่า วันนี้เราจะไปร้านเกมเก่า ชื่อร้าน MEIKOYA นะครับ ที่ย่านโอสุนะครับ เรากำลังขึ้นรถไฟเข้าเมืองครับผม สถานีโอสุแคนนอน หรือไม่ก็ไปคามิเมสึนะครับ ซึ่งผมจะไปสถานีคามิเมสึนะครับ เพราะคิดว่าไปง่ายกว่า นะครับ แล้วก็ไปลงที่สถานี มันจะผ่านโยโดบาชิด้วยนะครับ แล้วสังเกตจะมีซุปเปอร์คิดแลนด์โอสุช็อปนะครับ ตรงนี้จะสามารถเป็นซอยที่เลี้ยวเข้าไปแล้วจะเจอเลยทันที ซึ่งจริงๆเราเลี้ยวเข้ามาในซอยนี้เนี่ย เราจะผ่าน super potato ก่อนนะครับ สัญลักษณ์ก็คือมีรูปมันฝรั่งนะฮะ แล้วก็มีมาริโอหน้าร้าน แต่เราจะมาร้านนี้ก่อนนะครับ อ่า G Wonder Goo นะครับ ซึ่งจะมีร้านการ์ดอยู่ข้างในนะครับ คลิปนี้ถ่ายเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสอง นะครับ นี่ อันนี้จะให้เพื่อนๆชาวการ์ดเมจิกดูก่อนนะครับ ว่านี่ฮะร้าน Hobby Station นะครับ นี่ในตึกนี้มีนะครับ ซึ่งมีหลายหลายตึกหลายสาขานะครับ ราคาก็เนี่ย พอดีอาจจะถ่าย เร็วไปหน่อยนะครับทำให้ไม่เห็นราคา นะฮะก็ดูเอาแล้วกันว่ามี <laughs> มีอะไรอยู่บ้างนะครับ อ่าเผื่อใครอยากจะไปซื้อนะ พอหมดโควิดปุ๊บวิ่งจูดไปเลย ออกจากวันเดอร์กูนะครับ เรามาที่ MEIKOYA นะครับ MEIKOYA นี่ร้านนี้นะครับ ร้านจะเป็นหัวมุมนะครับ ร้านจะเป็นหัวมุม เราสามารถเข้าไปในร้านได้เลย นี่ฮะ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็มีคนเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ช่องแรกนะครับ เดินตรงเข้าไป อันนี้เราจะพบกับ Nintendo หกสิบสี่ ก่อนนะครับ ช่องนี้ เนี่ยครับ ตัวแรกสีม่วงนะครับ สีทอง แปดพัน เยนนะฮะ นี่ Smash Brothers นะครับ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ เยน ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจมส์บอนด์ แปดพัน เยน ทำไมมันแพงขนาดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ สี่พัน กว่าเยนนะครับ แล้วก็นี่ Sin and Punishment นะครับ ห้าพันแปดร้อย เยน แต่ได้ข่าวว่าตัวนี้เป็นตัวแพงของเขานะครับ ตัวแพงของเครื่องนี้ อ่า ต่อมา Super Metroid ห้าพันเจ็ดร้อย เยน นะฮะ แล้วก็มีเกมอีกเยอะแยะมาก อันนี้ Rockman เอ็กซ์ สอง นะครับ สภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ราคาก็เลยถูกนะครับ ตัวนี้ สองพันหกร้อย นะครับ สองพันหกร้อย เยน นี่ขนาดถูกนะเนี่ย Rockman X นะครับ หกพันแปดร้อย เยนนะฮะ เขาจะมีวงเกรดเอาไว้ด้วยว่าเกรดอะไรนะฮะ ราคาก็แล้วแต่ตามตามเกรดนะครับ นี่ หกพัน เยน ห้าพัน เยนนะครับ เห็นเห็นไหมว่าราคามันก็จะต่างกันตามสภาพนะครับ นี่มิกกี้เมาส์สามนะครับ แปดพัน เยนนะฮะ นี่แต่ละอย่างสวยงามมากมาย ราคาก็ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ อันนี้ก็จะคือมุมที่เราเข้าไปด้านหน้าร้านตรงๆเข้าไปเลยนะครับ ร้านเขาก็จัดค่อนข้างเป็นระเบียบนะครับ นี่ GameCube Nintendo Switch นะครับ Game Boy Advance โอ้เยอะแยะมากมาย ถ่ายไม่หวั่นไม่ไหวนะครับ ดูกันไม่หมด นี่ตลับ Famicom นะครับ เอฟ ซี นะครับ Family Computer นะฮะคุนิโอ Duo อาร์ เอ็กซ์ นะ เออเออ Duo อาร์ เอ็กซ์ นะครับ นี่นี่ Duo R ไม่ต่างกันเลยนะครับ ราคาเกือบเกือบห้าหมื่นเยนนะครับ Super Card Game Gear สีเหลืองนะครับ สองหมื่นเยนทำไมมันแพงจังอะ Sega เอส จี พันนะครับ สามหมื่นเยน Virtual Boy สี่หมื่นสี่ โอ้โห นะฮะ นี่โอ้กล่องกล่องกล่องนะครับ ราคาเท่าไหร่ ไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่นะครับ เปิดมาดูสิ เก้าพัน เยนนะครับ มีเครื่องเกมซุปเปอร์อยู่ข้างในด้วย ค่อนข้างแพงนะจอโยก Neo Geo นะครับ พี ซี Engine สองหมื่น เยน ฝั่งด้านนี้นะฮะ ตลับเปล่าเยอะแยะมากมายนะฮะ Famicom มีตลับ มีกล่องก็มีนะครับ ตลับซุปเปอร์ อัดแน่นเต็มร้านนะฮะ ส่วน section นี้นะครับ จะเป็นของ Sega Saturn นะครับ เรามาดูกันนะครับ Sega Saturn อ๋อ ยานยิงนะฮะ เพียบนี่เขาแยกไว้ครับ ยานยิง ไม่ยานยิงเองไม่ถูก เจ็ดร้อยเยน โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเขาแบ่ง แบ่งหมวดเอาไว้นี่ สี่พัน เยน เกมเยอะแยะมากมายครับละลานตามากจริงๆ อยากให้ทุกคนมาอยู่ด้วยกันมาดูกันที่นี่ด้วยตาตัวเองนะ เพราะมันเยอะมากจริงๆนะครับ ถ่ายไม่ไหวจริงๆ ครับข้างบนก็มีอีกนะฮะ megadrive พี ซี Engine นะฮะ มีงานกล่องงานการ์ดนะครับ การ์ดอย่างเดียว Neo Geo นะครับ Neo Geo นี่ตลับใหญ่ๆนะครับ สี่พันหกร้อย นะครับ World Hero สอง อันนี้ World Hero Jet นะครับ แปดพัน อันนี้หมื่นเยนนะครับ Garo Special สามพันสองร้อย เยน Samurai Spirit สองนะครับ สามพัน กว่าเยน Samurai Spirit หนึ่งนะฮะ สามพัน เยน อันนี้ หกพันห้าร้อย เยน แล้วก็มี Memory Card ตัวเครื่องเท่าไหร่ เดี๋ยวนะครับ นี่ ตัวนี้ สี่พัน เยน King of Fighter เก้าสิบสี่ นะครับ ราคาไม่แน่ใจมองไม่เห็นนะครับ จำไม่ได้ <laughs> ครับ Neo Geo นะครับ ตัวเครื่องนะครับ สามหมื่นห้าพัน เยน นี่ สามหมื่นห้าพัน โอ้ย ผมทำของเขาตกนะครับ เดี๋ยว ผมทำป้ายเขาตก นี่ครับ ทุกอย่างนะครับ สามารถเคลมแวตได้ด้วยนะครับ มีเคลมแวตได้ด้วย นี่พวกตลับซุปเปอร์ราคาแพงนะครับ หมื่นเก้าพัน เยนนะฮะ หมื่นสองพัน เต่านินจา มันโดฮะ แซ่โอ้ราคาโหดร้ายมากครับ X-Men หมื่นสี่พัน นะครับ อันนี้เกมอะไรไม่รู้ เจ็ดหมื่น ตลับ memory หมื่น หมื่นหก หมื่นสาม เข้าใจว่ามีเกมดีๆที่ memory ไว้นะครับ ก็เลยแพง สามหมื่น โอ้โห สามหมื่น สามหมื่น สองหมื่นเจ็ด โอ้โห ส่วน section นี้จะเป็น section ของ Dreamcast นะครับ จะมี Third Strike มาสู้กันให้ดูด้วย นะฮะ แต่ละแผ่น โอ้โห สามพัน สองพัน สามพัน นะครับ อันถูกก็มี อันแพงก็มี แต่ส่วนมากจะแพง อันนี้พวกแพงๆของ Saturn นะครับ นี่ Radiant Silvergun สองหมื่นสอง พัน นะฮะ ยานยิงส่วนมาก Saturn จะแพงมากนะครับ นี่ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น กว่านะครับ Zero สามออนไลน์ หมื่นแปดพัน นะครับ อือหือ นะครับ แล้วก็กาโร่อะไรพวกนี้นะ Street Zero สาม Third Third Strike นี่ถูกสุดเลยนะ จะว่าไปร้านนี้ก็ค่อนข้างแพงนะครับ แต่ว่าของดีๆก็มีเยอะอยู่ แต่ถ้าให้เทียบกันเนี่ย ผมว่าถูกกว่า Super Potato นะ แล้วก็ส่วน section นี้นะครับ จะเป็นอ่า สาม ดี เอส นะครับ ดี เอส สาม ดี เอส นะครับ แล้วก็จะมี Play Play หนึ่ง Play สอง ด้วยนะครับ นี่ นี่นะครับ เริ่มมาจาก Play สอง ก่อนนะครับ นี่ แบ่งหมวดหมู่ไว้เรียบร้อยนะครับ อาร์ พี จี เราก็ข้ามไปครับ เราก็ไม่ดู นะครับ แต่หมวดหมู่จะเป็นภาษาญี่ปุ่น ข้างบนก็เป็นพวกของงานกล่องนะครับ อะไรอย่างนี้ คู่มือบทสรุปนะฮะ เยอะแยะมากมาย นี่ต้องใช้เวลาเป็นวันๆนะฮะ มาเลือกเลือกดู เพ หนึ่ง นะครับ ตัว เพ หนึ่ง น่าสนใจก็มีเยอะนะ มี spy card บ้าง มีไม่มี spy card บ้างนะครับ ส่วนมากเป็นเกม Capcom นะฮะ ที่น่าสนใจ พี ซี Engine ครับ อ่า ดี เอส นะครับ พี เอส พี ก็มี Xbox สามร้อยหกสิบ นี่ Deathsmile นะครับ สองพัน กว่านะครับ จอโยก สี่พันสามร้อย นะครับ พี เอส พี อ่าครับ แล้วก็งานกล่อง Famicom นะครับ โอ้โห เรียงเยอะแยะ หยิบตัวอย่างให้ดู Ghostbuster สองพันแปด ร้อย วิลโลเท่าไหร่ พันห้า ก็ ไม่แพงธรรมดานะครับ เกมเขาไม่แพงอยู่แล้ว อ่า สองพันสี่ Top Gun เกือบเกือบ สองพัน เยนได้นะครับ ด็อกเตอร์มาริโอ พันสอง โอลิมปิก สองพัน พันสองเก้าสิบ นะฮะ หน่วยเป็นเยนนะครับ Final Fight นะครับ สี่พัน เยน Final Fight สอง สองพันแปดร้อย Street Fighter หนึ่งพันห้าร้อย Turbo สองพัน เขาเรียงตลับซุปเปอร์นะครับ เขาเรียงตลับงานกล่องเครื่องซุปเปอร์เนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ ผมกะจะมาเรียงแบบนี้ที่บ้านผมบ้างนะ เดี๋ยวไว้เรียงเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูนะครับ สาย S Video นะครับ พันเยน ของซุปเปอร์นะครับ ซุปเปอร์ เอ็น หกสิบสี่ เกมคิวนะฮะ ได้หมดที่ใช้หัวแบบนี้ พี สี่ ก็มีแล้วนะครับ แต่ว่ายังค่อนข้างราคาสูงอยู่ ส่วน section นี้เป็น section หน้าร้านนะครับ เป็นพวกตู้เก็บของสะสมนะครับ ที่มีราคาค่อนข้างสูง แล้วก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ พวกนี้ นี่นะครับ พวกซาวด์แท็กต่างๆ เกมกดนะฮะ ทามากอต gameboy อ่า WonderSwan พี เอส พี ตัวพิเศษ นี่ฮะ ของแรกนักสะสมชาวไทยก็มีนะครับ พี่ทัชชี่เจ้าชายตลับทอง แล้วก็ยังมีพวกจอยเกมคิวด้วยนะครับ ที่ต้องใช้แต้มแรก แล้วก็พวกอ่าจอยของ V นะครับ ใช้แต้มแรก ส่วนข้างซ้ายมือนี่นะครับ อันที่เราไม่ได้เห็นตอนเข้ามานะครับ ก็จะมีตู้อีกข้างหนึ่งนะครับ ตัว limited ต่างๆ เพียบเลยนะครับ ต้องมาดูด้วยตัวเอง และนี่คือหน้าร้านของเขานะครับ เรากำลังจะไปต่อ super potato แล้วนะครับ หน้าร้านนะครับ ร้านนี้หาไม่ยากนะครับ เพราะอยู่หัวมุมพอดีเลยนะฮะ MEIKOYA นะครับ นี่นะครับ หน้าร้าน เจอกันใหม่นะครับ ไว้เจอกันใหม่ฮะคนก็เดินกันขวักไขว่วุ่นวายไปไปมาๆนะครับ ข้างซ้ายเนี่ยยังจะมีนี่ครับ ป้ายปิดร้านนะครับ เป็นลวดลายของสตรีทกับมาริโอนะครับ น่ารักดีนะครับ คลิปพาเที่ยวแบบนี้ชอบกันหรือเปล่านะครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากเพื่อนๆไลค์แชร์ คอมเมนต์ และกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ เราจะไป super potato นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ